สวัสดีเพื่อนๆพี่สิริพานเพื่อนเข้าครัว วันนี้เราจะมาทำเมนูคั่วไก่ คั่วไก่คั่วด้วยพริกแกง คั่วไก่ คั่วไก่ใบกะเพรา ไม่ได้ผัดนะคะเป็นคั่วไก่ คราวนี้ อันนี้คือวัตถุดิบที่พี่สิริใช้ อันนี้เป็นเครื่องแกงที่พี่สิริโขลกด้วยพริกกะเหรี่ยง หลักฐานพริกกะเหรี่ยงอันนี้ไปเก็บมา จริงเก็บได้เต็มกระปุกเนี่ยเพื่อน แต่ว่าเราใช้ทุกวันกินทุกวัน นะเพราะว่า มันอร่อยแต่ว่ามันเผ็ด เผ็ดมากนี่พี่สิริก็ใช้เนื้อช่วงน่องติดสะโพก น่องติดสะโพกแล้วก็ พี่สิริจะใช้ กะทิไปคั่วนะไม่ใช้น้ำมัน นะไปทำเป็นเหมือนคั่วแต่ว่าไม่ใช้น้ำมันนะไม่ใช้น้ำมัน ก็ใช้กะทิแทน นี่คือใบมะกรูด นะ ใบมะกรูดเนี่ยพี่สิริไปเก็บมาจากที่ต้นนะใบใหญ่มากนะ นี่ใบกะเพราพี่สิริก็ไปเก็บมาจากที่สวนพี่เหมือนกัน ทุกอย่างเรา ปลูกกินเอง นะปลูกกินเองแล้วก็ได้ เก็บมากินแบบจริงๆนะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะ ว่าพี่สิริจะทำคั่วไก่ พริกแกงวันนี้ออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรไปติดตามชมนะคะเพื่อนๆเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นพี่สิริจะใช้กะทิ นะใช้กะทิ นี่กะทิพี่สิริเอาไป ไว้ในช่องฟิตนะเพื่อน ก็ใช้นิดหน่อย นะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องแกง เราจะเอากะทิมาผัดเครื่องแกงก่อน ผัดให้แห้งเลยนะเพื่อน ใส่เกลือไปหนึ่งหยิบมือ แล้วก็ผัด เราจะคั่วเครื่องแกงให้หอมก่อน เครื่องแกงก็ไม่ได้ตำละเอียดนะตำพอหยาบ ตำละเอียดไปก็เหมือนจะ มันไม่นัวเนาะเพื่อน เอาพอหยาบ เราไม่ ภาษาเชฟไม่รู้ว่า เรียกว่าอะไรเนาะพี่สิริไม่ได้เป็นเชฟแต่ว่า เอาแบบภาษาบ้านเรานี่แหละ แบบว่าไม่นัว ไม่นัวนี่คือแบบทุกคนรู้เลย ในระหว่างที่เราผัดเครื่องแกงเนาะเพื่อนเราก็จะใช้ใบมะกรูดลงไปผัดด้วยนะ เพื่อความหอมนะเพื่อนเนาะ พี่สิริก็จะเหมือนเดิมนะที่ ไม่หั่นแล้วนะใบมะกรูดพี่สิริ ฉีกโลด มันอร่อยตรงที่ฉีกนี่แหละเพื่อน อร่อยจริงๆนะ เราก็ผัดเครื่องแกงได้หอมฉุน หอมฉุนแล้วนะจ๊ะ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ เราจะ คั่วไก่ คั่วเนื้อไก่ จน ให้สุกประมาณ 50% เราจะเติม น้ำลงไปหน่อย นี่น้ำล้างครก นี้เราจะเติมความเค็มด้วยน้ำปลา น้ำปลานี้ก็เป็นซอส เป็นซอสนะ พี่สิขอชิมหน่อยเนาะเพื่อน เดี๋ยวต้องปิดฝาแล้วอบเอาไว้เนาะเพื่อน ตอนนี้เราต้องคั่วจน เนื้อไก่แห้งแล้วก็ น้ำในหน่อไม้ดองจนแห้งนะคะ ถึง มันจะกลมกล่อมแล้วก็เข้าเนื้อนะคะเพื่อน เราต้องคั่วจนแห้งเนาะ เพราะว่ามันเป็นเมนู คั่วไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะคั่วไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะ เพราะว่า ตอนเปิดคลิปพี่ศิริก็ไม่ได้บอกเพื่อนๆเนาะว่าต้องมีหน่อไม้ดองนะ คือว่าสมองลืม เดี๋ยวนี้พี่ศิริขอชิมนิดนึงนะคะ รสชาติ กลมกล่อมแล้วเราก็จะพร้อมเสิร์ฟ รสชาติอร่อยแล้วเพื่อนๆนะคะ หลังจากนี้เราก็จะใส่ใบมะกรูดแล้วก็ใบกะเพราพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ สีสันก็สวยงามนะเพื่อนเนาะ สีสันก็สวยงามดีค่ะ สีไม่เข้มนะ ไม่แดงเข้มแต่ว่า รสชาติแซ่บ พี่ศิริก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ใส่ใบมะกรูดก็ตามสไตล์เนาะ สไตล์พี่ศิริคือใบมะกรูดไม่หั่นนะคะ ฉีกเลย เพราะว่าฉีกเนี่ยน้ำมันหอมระเหยของใบมะกรูดมันจะออกมาได้เยอะ นะ ได้เยอะแล้วก็ทำให้ เวลาเราปรุงอาหารก็รู้สึกว่าจะ รสชาติได้กลิ่นใบมะกรูดเนาะ ใส่ใบกะเพราด้วยนะคะ ในระหว่างที่เราใส่ใบมะกรูดและกะเพราเราปิดแก๊สปิดไฟนะ แล้วเราก็ผัด เพราะว่าจะทำให้ใบมะกรูดและกะเพราเราไม่ดำ ก็ จะสวยงามพร้อมเสิร์ฟจ้า สำหรับเมนูนี้นะคะ ก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ เมนูนี้สามารถที่จะ ทำกินทำขายได้นะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าทำขายเนาะ เราก็ ผัดแบบนี้แหละ แต่ว่า เนื้อไก่เราอาจจะต้อง ไม่เอากระดูกเนาะ หรือบางคนอาจจะชอบแบบมีกระดูกด้วย นะแต่จริงๆแล้วใช้เนื้อช่วงน่องติดสะโพกเนื้อมันจะนุ่มนะอร่อย นะคะเพื่อนเนื้อมันจะนุ่มอร่อย นะคะแต่บางคนชอบทานเนื้อล้วนๆก็ใช้เนื้อหน้าอก สันในไก่ก็ได้นะคะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ เมนูคั่วไก่ใส่หน่อไม้ของพี่ศิริแซ่บ แซ่บจริงๆนะคะแซ่บอร่อย ใครหิวก็แวะมาเลยนะคะเพื่อนสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมและไม่พลาดคลิปเมนูอร่อยๆจากครัวพี่ศิริ สำหรับเมนูนี้ สีไม่สวยแต่แซ่บ แซ่บหลายค่ะ